ผ่านไป2วันแล้ว การปะทะกันระหว่างไทยกับ กัมพูชาก็ยังไม่มีแนวโน้มจะยุตินะครับวันที่2วันนี้ก็มีการยิง ปะปลายในหลายพื้นที่นะครับสลับไปสลับมา4จังหวัดที่ ยังเป็น4จังหวัดที่ต้องสุ่มเสี่ยงและต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นอุบล บุรีรัมย์ สุรินทร์และก็ศรีสะเกษนะครับซึ่ง ติดชายแดนกัมพูชาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ จรวด หลายลำกล้อง BM21 เนี่ยยิงสาดข้ามฝั่งมาแบบไร้ทิศทาง นะครับทำให้ พี่น้องคนไทยบาดเจ็บเสียชีวิตกัน นับสิบเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ ยังไม่มี ท่าทีที่ยอมรับผิดหรือ แสดงความรับผิดชอบใดๆจากทางกัมพูชานะครับเพราะว่าฝ่ายไทยวันนี้ก็ แถลงประณามนะครับนี่ว่า นี่เป็นการ ก่ออาชญากรรมนะครับแล้วก็ฮุนเซนเป็นผู้บงการบัญชาการด้วยตัวเองเนี่ย ก็ต้องดำเนินคดีนะครับข้อหาอาชญากรรมระหว่างประเทศครับ ก็ ร้องกันไปสู้กันไปเพราะฝ่ายนู้นเขาก็หาว่าเราเนี่ยละเมิดลุกล้ำก่อนยิงก่อนและทำนองนั้นนะครับ ก็ในระดับสากลก็เป็นอีกสนามรบหนึ่งที่มีการ ต่อสู้ให้ข้อมูล ต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันความถูกต้องชอบธรรมของฝ่ายตัวเองนะครับเรื่องก็ไปถึงมนตรีความมั่นคงประจำ UN แล้วซึ่งก็ต้องดูกันว่า จะมีท่าทีจะเรียกประชุมหรือไม่อย่างไรก็ยังต้องดูกันต่อ แต่ในระดับอาเซียนนะครับ ประธานอาเซียนประจำปีนี้เนี่ยเป็นอันวาอิบราฮิมผู้นำของ มาเลเซียนะครับได้ยกหูโทรศัพท์คุยกับทั้ง ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรี กัมพูชาและก็ทางคุณภูมิธรรมรักษาการนายกเนี่ยนะครับ ให้หยุดยิงแล้วก็เพื่อจะตั้งโต๊ะเจรจา แต่สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับเท่าที่ดูวันนี้เท่าที่ตามข่าวเนี่ย ล่าสุด F16 ของเราเนี่ยก็ขึ้นปฏิบัติการ นะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นระลอกที่3นะครับเพื่อถล่มฐานบัญชาการของ ทหารของกัมพูชานะครับ ก็ สำคัญก็คือในขณะนี้นี่ถ้าเราดูนะครับ มันมีข้อมูลที่เข้ามาวันนี้มีนักวิเคราะห์ ดาวเทียมคนหนึ่งเป็นชาวออสเตรเลียนะครับเขาใช้ดาวเทียมแล้วก็สเก็ตภาพ ถ่ายภาพมาเนี่ยนะครับแล้วก็ดูว่า ใครลุกล้ำก่อนใครใครก่อเหตุก่อนเนี่ย เขาบอกเลยนะครับว่าพยานหลักฐานผ่านภาพถ่าย จากจอดาวเทียมเนี่ยนะครับเป็นฝั่งกัมพูชา ที่เป็นผู้ริเริ่ม ยิงใส่เราก่อนหาเรื่องเราตลอดนะครับ เขาพบหลักฐานต่อเนื่องมาซึ่งอันนี้จะเป็น ไม้เด็ด เป็นหลักฐานเด็ดที่จะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับซึ่ง ถ้าย้อนไป 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยพิสูจน์ยากนะครับว่าใครลุกก่อนใครยิงก่อนแต่รอบนี้เนี่ยมันหนีไม่ออกนะครับดาวเทียมมันจะ เห็นตั้งแต่ การเคลื่อนย้ายกำลัง แสงอาวุธ นะครับระเบิดลูกปืนมันเห็นหมดอ่ะมันบันทึกได้หมดเนี่ยเดี๋ยวนี้มัน ดึงภาพแบบละเอียดยิบมาจนจะเหมือนเราไปตั้งกล้องถ่ายใกล้ๆด้วยซ้ำไปความชัดคม ของดาวเทียมความทันสมัยของดาวเทียมยุคใหม่เนี่ย อันนี้เราจะเป็นไม้เด็ดที่จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบใน เวทีสากลหรือแม้กระทั่งการดำเนินคดีเอาผิดกับ ฮุนเซนซึ่ง วิธีที่เขาทำเมื่อวานเนี่ยมันไม่ใช่วิธีของนักรบนะครับแต่เป็นวิธีของอันธพาลที่ ยิงกวาดเข้าไปไร้ทิศทางกระสุนตกไปในปั๊มน้ำมันตกไปใน เซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยมีพี่น้องคนไทยเสียชีวิตทันทีนับสิบเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่า หดหู่มากนะครับซึ่ง พอเราเห็นภาพเนี้ยคนไทยแน่นอนก็ ยุสนับสนุนให้ทางกองทัพเอาคืนให้หนักอะไรแบบนั้นแล้วก็ บุกไปถล่มคฤหาสน์ของฮุนเซนที่พนมเปญได้ยิ่งดีแต่ทำนองนั้นซึ่ง อันนี้น่ากลัวนะครับน่ากลัวมันเป็นเรื่องที่ มันไม่ควรจะลามปามมาขนาดนี้แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะ ไปตัดตอนอธิบาย นะครับแล้วบอกว่าจัดการกับฮุนเซนเลยอะไรแบบนี้จะได้จบหรือฆ่าไปเลยคนเขมรคนกัมพูชาจะได้จบอะไรแบบนี้ซึ่ง อันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าความขัดแย้งครั้งนี้ถ้าเราดูแบบต่อเนื่องมาเราจะเห็นว่า มันเกิดจาก ผู้นำทางการเมืองสองฝ่ายเนี่ยคือกัมพูชากับเราเนี่ยพูดง่ายๆคือ ก็ฮุนเซนกับคุณทักษิณเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่อึมครึมแล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่มันดูจะไม่ค่อยจริงใจสินเสียกันถึงได้เกิดปัญหากันรุนแรงขนาดที่แบบคาดไม่ถึงกันเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ สุดท้ายความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดของพวกเขาเนี่ยสองคนเนี่ย สองตระกูลเนี่ยนะครับ พอมันเกิดปัญหามันกลายเป็นลากคนไทยลากคนกัมพูชาซึ่งก็เป็นประชาชน ผู้บริสุทธิ์ทั้งสองประเทศไม่ได้เกี่ยวข้องกับ นักการเมืองประเภทนี้นะครับ ก็ต้องมารับเคราะห์รับกรรม สูญเสียชีวิตกันแม้แต่ทหารลูกชาวบ้านเท่านั้นแหละไม่ว่าจะฝั่งเราหรือฝั่งกัมพูชาเนี่ย ก็เป็นลูกหลานชาวบ้านเท่านั้นแหละที่ไปเป็นทหารเนี่ยนะครับก็ไม่ได้อยู่ในวงจรของ ความสัมพันธ์ของผู้นำทางการเมืองที่ว่าเนี่ยใดๆนะครับแต่ว่ากลายเป็นต้องมาเป็นแนวหน้าในการ สาดกระสุนใส่กันแบบนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ นี่ก็เป็นบทเรียนที่เราอาจจะต้องคิดเหมือนกันนะครับว่า ในยามที่บ้านเมืองมันมีปัญหาแบบนี้เราอาจจะต้องตั้งสติแล้วก็มองให้ขาดเหมือนกันว่า ต้นตอจริงๆของปัญหานี่มันคืออะไร นะครับครั้นเราจะไปประนามหยามเหยียดแล้วก็เห็นคนกัมพูชาแล้วก็ เอาเรื่องเลยชาร์จเลยแบบอันนี้ไม่ถูกแน่นอนผมไม่เห็นด้วยแล้วก็ขออนุญาตเห็นต่างนะครับ ไอ้ความเกลียดชังตรงนั้นต้องแยกแยะเพราะว่า คนกัมพูชาเขาก็ไม่น้อยนะครับมีตัวเลขจากนักวิชาการจาก NGO นักสังเกตการสื่อมวลชน เขาบอกเลยคนกัมพูชาเองเนี่ยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เขาอึดอัดมากกับระบอบฮุนเซน ที่ปกครอง กัมพูชามาหลายทศวรรษเนี่ย แต่เขาพูดไม่ได้เขาแสดงออกไม่ได้นะครับเพราะที่นั่นมันก็คือ เผด็จการดีๆนี่เองแม้มีการเลือกตั้งแต่ก็เป็นการจัดฉากกันและสุดท้าย นะครับเขาก็บางคนก็ถูกอุ้มหายถูกเข่นฆ่าถูกดำเนินคดี ก็มีข่าวให้เห็นอยู่ทั่วไปอยู่แล้วฉะนั้นเขาก็เลือกเงียบกัน นะครับโจทย์สำคัญคือเราจะเอาคนเหล่านี้มาเป็นพวกอย่างไร โดยเฉพาะพี่น้องกัมพูชาที่ลี้ภัยที่อพยพ มาทำหากินอยู่ที่ไทยเราเนี่ยนะครับต้องมองเขาเป็นพี่น้องอ่ะนะครับผมคิดว่าเขาไม่ได้รู้เห็นเป็นใจโอเคละอาจจะมีคนกัมพูชาบางกลุ่มที่มันบ้าคลั่ง นะครับแล้วก็ ตายแทนฮุนเซนได้นี่คนเหล่านี้อาจจะถูกปลุกมาหรือถูกจัดฉากมา หรือรับเงินรับทองมาก็ได้เพื่อให้จงรักภักดีกับระบอบฮุนเซน แต่ถ้าส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าไม่แน่นะถ้าเลือกตั้งบริสุทธิ์จริงๆฮุนเซนอาจจะ สูญเสียอำนาจไปก็ได้ นะครับฉะนั้นก็ ถ้าเราจะพลิกวิกฤตใช้โอกาสนี้ในการทำงานแนวร่วมกับ คนกัมพูชา นะครับเอาเขาเป็นพวกแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราใช้โอกาสนี้ในการจัด ระเบียบการเมืองการปกครองในกัมพูชาซะแล้วก็ให้มันเป็นประชาธิปไตยขึ้น นะครับให้คนกัมพูชามีสิทธิ์มีเสียงเหมือนคนไทย มีเสรีภาพเหมือนคนไทย ได้ไหมผมเชื่อว่าถ้าเราอดทนแล้วก็แยกแยะว่าปัญหาครั้งนี้มันเป็นเรื่องคนสองคนมันไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยกัมพูชาส่วนใหญ่เลย มันเป็นคนส่วนน้อยจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เรา เห็นทางออกอยู่เหมือนกันว่าความขัดแย้งครั้งนี้มัน ในวิกฤตครั้งนี้มันมีโอกาสอยู่ที่เราอาจจะต้องอดทนแล้วก็ลองทำงานอันนี้ดู นะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในภูมิภาคนี้ถ้า เราจับมือกับคนกัมพูชาที่รักความถูกต้องแล้วก็จัดการโค่นล้ม ระบอบ เผด็จการฮุนเซนเนี่ย วันนั้นแหละนะครับภูมิภาคนี้จะเป็นแผ่นดินทองจริงๆนะครับ